สิ้นสุดการรอคอยยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศในกลุ่มนี้เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินและการจ่ายเงินชดเชยครั้งนี้ค่ะเข้าบัญชีในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยเหนืออีสานกลางใต้เกษตรกรในกลุ่มไหนได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือบ้างและที่สำคัญค่ะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะก็รับหนังสือในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้แล้ววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้หลังจากที่รอคอยการจ่ายเงินชดเชยมาอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็มีกระแสข่าวในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะคะในกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยเตรียมที่จะยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีค่ะทวงถามในการจ่ายเงินชดเชยค่าตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 นะคะ120 บาทต่อตันวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆค่ะล่าสุดนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวไร่อ้อยรวมไปถึงการสนับสนุนมาตรการในการลดฝุ่น PM 2.5 พร้อมทั้งในการรับข้อเสนอหรือว่าหนังสือในการสนับสนุนในการขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือซึ่งจะเร่งดำเนินการพิจารณาตามมาตรการที่เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมให้เกิดความสมดุลในทุกมิติทั้งด้านการค้าและก็มลภาวะด้วยค่ะวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะคะประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและก็คณะค่ะก็มีการเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อแสดงความขอบคุณต่อท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะโดยเฉพาะการส่งเสริมแนวทางในการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะการเสนอมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งเข้าโรงงานน้ำตาลซึ่งควรดำเนินการอย่างจริงจังและก็เร่งด่วนด้วยค่ะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเชิงเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมด้วยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับหนังสือแล้วก็กล่าวย้ำนะคะว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงความเสียสละและก็ความร่วมมือของเกษตรกรในการแก้ปัญหาในเชิงสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะเร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะพิจารณามาตรการในการช่วยเหลือที่เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมพร้อมยืนยันว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นวาระเร่งด่วนของทางรัฐบาลอยู่แล้วที่จะต้องดำเนินการควบคู่กันเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนทุกด้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะก่อนหน้านี้นะคะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการเปิดเผยนะคะว่าวันเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะมีการยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีในการทวงถามเงินช่วยเหลือในการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้มีการส่งเรื่องในการขอรับสิทธิ์เงินชดเชยไปแล้วต่อ